Meant just don't buy it in the first place.
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ใช่ครับ คือตรง approach นี้ที่จะมีความคิด
สวัสดีครับ
ผมเคยมีคนถามกันว่า
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่เดินสิลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินนี่ลูกหนูกินนี่ ขยับกล้องแป๊บนึงนะคะ นี่คัลลอสวัสดีครับ สวัสดียังหนูสวัสดียังครับลูก น้องข้าวฟ่างกินมาม่าผัดมาม่านะคะ ของโปรดของเขานะคะ ของมามีเผ็ดหนูกินไม่ได้ไปใส่พริกป่นนะ กินเลยลูกกินเลย กินเลยลูกกินนะไม่หมด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอ้า เนี่ยของมามีเผ็ดมันไม่ใส่พริกแล้วเห็นป่ะ หนูจะมาหยิบของมามีไม่ได้หรอกมันเผ็ดเข้าใจไหมลูก กินนะลูกกินนะ อือหือ เผ็ด ของหนูไม่เผ็ดมันไม่ได้ใส่พริกของหนู กินข้าวลูกกินนะ น้องข้าวฟ่างไม่ค่อยกินข้าวฮะแต่เขาเบื่อฮะ กินนะลูก เดี๋ยวมีพาไปเดินนะ ที่อังกฤษฝนตกทุกวันเลยนะคะ อากาศเย็น น้องข้าวฟ่างไม่ใส่เสื้อคลุมมาลูก อร่อยผัดมาม่าอร่อยนะลูกเนาะ
Me not fun to eat.
พริกป่นเผ็ด เมื่อกี้น้องข้าวฟ่างเขาจะมาจับชามนี้ใส่พริกป่นน้องข้าวฟ่างเขาไม่รู้จักพริกป่น เขารู้จักแต่พริกเม็ด
Mummy.
เดี๋ยวคืนนี้ไอจะมาเล่าเรื่องผีอะคะ หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามสี่ห้า ตอนนี้ที่นั่น6 โมงเย็นแล้วอะ ไอจะมาเล่าเรื่องผีอะคะใครอยากฟังเรื่องผีก็คอมเมนต์มาคะ ตอนที่ไอมาอยู่อังกฤษครั้งแรกอะไอจะเล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะ ไอมาอยู่บ้านพักทหารนะคะกับสามี มันยาว โอ้เผ็ดนะเนี่ย เผ็ด อุ้ยไม่เผ็ด ไอไม่รู้พวกยูอยู่ บนที่นอนกี่โมงกันนะคะ เพราะตอนนี้ก็เมืองไทย6 โมงเย็นแล้วอะ ทุกคนนอนดึกกันไหมคะ ถ้านอนสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวไอจะมาเล่าผีให้ฟังนะ มองไม่เห็นหน้าหนูเลยอะว่ามันไม่ขอโทษครับ มองไม่เห็นหน้าหนูขอโทษมามีไม่ได้มองนะ <laughs> หน้าลื่นไม่คุย หล่อแล้ว เผ็ดมามีเริ่มเผ็ดละ โอ้ยเผ็ดมากเลยอะ ถ้าเมื่อกี้หนูไม่หยิบกินนะฟางหนูร้องตายเลย เอากินไหมลูก กินได้เปล่ามันไม่ดึงอะไรให้ มองไม่เห็นหน้าหนูมามิขอโทษนะครับลูก นี่ขอโทษครับ ขอโทษนะคะโอ้แต่มองไม่เห็นน้องข้าวฟ่าง นี่ขอโทษครับลูก กินไปดีสิลูก เอากินดีๆเอ้าล้มแล้วนะไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไปนั่งกินดีๆไปลูกไป ไม่เจ็บโอ้ไม่เจ็บก็หนูล้มอ่ะหนูเดินนะหนูไม่มองอ่ะลูก นั่งนะ นั่งก่อนนั่งก่อนไปนั่งเร็วอ่ะ นั่งลงลูกนั่งดีๆ เวลาหนูเดินหนูจะวิ่งทำไมอ่ะมันก็ล้มมาสิลูก กินดีๆกินดีๆลูกไม่เจ็บไม่เจ็บ เอาเพียงหาย เอาเพียง
Apple
กินให้แม่แม่ไหมลูกแม่แม่ลูก กินให้คุณพ่อคุณแม่ดูเนาะอือฮึ ช้าๆลูก มันไม่เอาส้มออกเนาะหนูไม่กินหรอกส้มเนี่ย มันมีใส่พริกป่นใส่เยอะเลยเผ็ดแสบปากไปหมด
In the
เผ็ดใช่ไหมฮันนี่
Not fun to eat.
เอาแล้วหนูโชว์คุณแม่แล้วกินให้หมดลูกแม่มแล้ว เดี๋ยวมันไม่พานหนูไปเดินเล่นเนาะ ฝนมันตกเฉอะแฉะ หนูว่าผอมมาหนูไม่ค่อยกินข้าวเลยหนูอ่ะ จุกพุงนี้ น้องข้าวฟ่างกินแต่ขนมนะคะขนมก็นมแล้วก็น้ำผลไม้ กินข้าวนิดหน่อยเองข้าวเหนียวก็กิน 2-3 คำก็อิ่ม กินกล้วยกินแอปเปิ้ลนะ มันไม่เผ็ดมาก เก่งลูกกินนะกินดีๆลูก เดี๋ยววันนี้หนูต้องอาบน้ำนะ วันนี้หนูอาบน้ำนะอาบน้ำไหมครับลูก อาบน้ำไหมอาบดิ ไม่อาบหนูเลอะนะเข้าใจไหม <laughs> กินดีๆลูก เมื่อวานนี้ใครโดนตีวะวันก่อนอะ มีโดนตีตูดเต็มเปื้อนหนูเนาะเดี๋ยวก็หาว่าตีลูกโทโซเชียลเนาะ ไอไม่ได้คิดอะไรเลยนะ กินนะลูกกินนะไม่ต้องห้ามตาหวานใส่มามีอ่ะ มามีไม่หลงกล ห้ามตาหวานน้ำตาหวานสตรอเบอรี่นะเราเนี่ย มันมีเผ็ดโอ้ยแสบปาก ไอ้ว่าพรุ่งนี้จะตำแตงกินตำแตงกุ้งสดกิน กับขนมจีนเนาะเส้นเหนียวนุ่ม ฮะหนูกินแบบนี้ไม่ได้หรอกพรุ่งนี้หนูก็กินอะไร ข้าวผัดหนูก็เบื่อแล้วเนาะนานๆผัดให้ อันนี้อันนี้โชว์ show off show off อันนี้อันนี้ แม่แม่ไม่ลูกแม่แม่มะแม่แม่มะ แม่แม่นี่ครับลูก กินนะแม่แม่ลูกอ้าม หนูไม่กินไข่อะลูกเหรอกินแต่เส้นเนาะ ไข่หรือหมูหรือว่า ไข่ต้มน้องข้าวฟ่างไม่กินนะคะหมูทอดเนื้อทอดน้องข้าวฟ่างก็ไม่กิน เขาเคี้ยวไม่ออกอะฮะ มันแข็ง ฮัลโหล bye bye คุณพ่อคุณแม่แล้ว หนูกินอิ่มยัง bye bye ดิ จุ๊บจุ๊บด้วย ยังไม่อิ่มใช่ไหมโอเค กินแมมแมมลูกแมมแมมมา เดี๋ยว bye bye จุ๊บจุ๊บดิลูก bye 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 สิครับลูก bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย bye bye จุ๊บจุ๊บลูก bye bye say bye bye ครับลูก say bye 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 จะใช้ส้อมมาเหรอ เรามันจิ้มตาหนูนะลูก อ่ะมันไม่ทำให้ หนูทำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ อ่ะ นี่ครับลูกอ่ะ ทำให้ดีนะแม่ลูก หนูใช้ส้อมไม่เป็น แมมเลยลูกแมมเลยแมมอ้ำคนเก่งนะแมมเลยลูกแมม หนูก็ใช้มืออยู่ดีเห็นไหม มีเผ็ด ปากแสบ หล่อแล้ว หนูสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ยังลูก หนูสวัสดีแล้วใช่ไหมครับลูก สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ยัง สวัสดีครับดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนดิลูก สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูอิ่มยัง หนูบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย say bye bye แล้วลูก เดี๋ยวมามิปิดกล้องแล้วนะ โอเคค่ะ น้องข้าวฟ่างขอเล่นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ใครเข้ามาชม คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบายที่ลูก บ๊ายบายดิ bye bye ที่ลูก bye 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 จุ๊บจุ๊บได้จุ๊บจุ๊บ sit down ดิ sit down จุ๊บจุ๊บ sit down จุ๊บจุ๊บ bye bye sit down bye bye sit down จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บดิลูก เออ เก่งลูก บ๊ายบาย